ซื้อโฆษณา Facebook Google แต่ลืมยื่นภ.พ.36 ก็ลดหย่อนภาษีไม่ได้นะจ๊ะค่ะสำหรับในยุคนี้นะคะ ธุรกิจต่างๆ ก็กระโดดเข้ามาในออนไลน์กันมากขึ้นนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากที่เราจะมาทำโปรโมทสินค้านะคะ หรือว่าโฆษณาแบรนด์ของเราเนี่ยในออนไลน์กันนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยในโลกออนไลน์เนี่ยการแข่งขันมันก็สูงเนาะมันก็เลยทำให้แต่ละธุรกิจอะค่ะก็จะต้องมีการจ่ายค่าโฆษณานะคะให้กับแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ เช่น Facebook หรือว่า Google ก็ตามนะคะ ซึ่งตรงนี้เองอะค่ะสำหรับหลายๆท่านนะคะ หรือว่าอย่างลูกค้าของเองก็ตามนะคะ จ่ายค่าโฆษณากันเป็นหลักแสนหลักล้านนะคะ หลายๆท่านก็อาจจะยังไม่ได้นำค่าใช้จ่ายตรงนั้นนะคะ มาเป็นค่าใช้จ่ายของกิจการเพื่อที่จะลดหย่อนภาษี ซึ่งก็น่าเสียดายมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับตรงนี้เองเนี่ยวันนี้เราจะมาคุยกันในส่วนของภาษีที่เกี่ยวข้องนะคะ ว่าเราจะทำยังไงกันดีที่เราจะสามารถนำค่าโฆษณาตัวนี้มาหักลดหย่อนภาษีในกิจการของเราได้ค่ะสำหรับภาษีที่เกี่ยวข้องกับค่าโฆษณา Facebook แล้วก็ Google นะคะ ก็จะมีหลักๆอยู่ 2 ส่วนด้วยกันนะคะ ก็คือภาษีเงินได้นะคะ แล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะสำหรับอันดับแรกนะคะก็คือในส่วนของภาษีเงินได้นะคะ ตรงนี้ก็จะแบ่งออกมาเป็น 2 รูปแบบนะคะ ก็คือเป็นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา กับภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะสำหรับส่วนของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นใช้สำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะ ที่ทำธุรกิจบนออนไลน์ แต่ว่าใช้ชื่อตัวเองอะค่ะเป็นเจ้าของกิจการสำหรับอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นภาษีเงินได้นิติบุคคลค่ะ อันนี้ก็ใช้สำหรับกิจการนะคะที่เป็นบริษัทนะคะที่ทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ค่ะสำหรับกรณีที่เป็นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ อันนี้ก็อย่างที่แจ้งไปว่าอันนี้ก็คือสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะ ที่ทำธุรกิจด้วยบุคคลธรรมดา แบบนี้เองเนี่ยค่ะเราจะต้องกลับมาดูก่อนว่าเราเนี่ยเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ประจำปีให้กับกรมสรรพากรนะคะ โดยการที่เวลาเรายื่นแบบอะค่ะเราใช้ค่าใช้จ่ายแบบไหนนะคะ ซึ่งโดยปกติสรรพากรจะมี 2 รูปแบบให้เลือกนะคะ แบบที่ 1 ก็คือจ่ายค่าใช้จ่ายแบบเหมานะคะ กับอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นค่าใช้จ่ายแบบตามจริงนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราเลือกนะคะที่จะใช้ค่าใช้จ่ายแบบเหมาตัวนี้ค่ะ อันนี้เราก็ไม่ต้องสนใจนะคะว่าเงินที่เราจ่ายค่าโฆษณาให้กับ Facebook หรือ Google ไปเนี่ยมันเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ต้องใช้เอกสารหลักฐานอะไรนะคะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายที่เราใช้ในการหักลดหย่อนภาษีอะค่ะ เป็นการหักเหมาอยู่แล้วค่ะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะ ที่เลือกจ่ายแบบตามจริงนะคะ หักค่าใช้จ่ายแบบตามจริงแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ต้องเช็คให้ชัวร์นะคะว่าเราได้รับเอกสารหลักฐานจากทาง Facebook หรือ Google ที่ถูกต้อง แล้วก็ต้องเป็นชื่อเรานะคะ เพื่อที่จะได้นำเอกสารหลักฐานตัวนี้ค่ะ มาหักลดหย่อนภาษีเงินได้ประจำปีของเราได้ค่ะสำหรับในส่วนของภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะ อันนี้ก็เป็นกรณีที่บริษัทนะคะ หรือว่าห้างหุ้นส่วนนะคะ เป็นผู้ที่จ่ายค่าโฆษณาให้กับทาง Facebook หรือ Google นะคะ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยถ้าเราเข้าเงื่อนไข 3 ข้อเหมือนที่เราคุยกันในคลิปก่อนหน้านี้นะคะว่า
ข้อ1นะคะก็คือค่าใช้จ่ายค่าโฆษณานั้นนะคะจะต้องเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริง ข้อ 2 ค่าใช้จ่ายนั้นจะต้องเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับกิจการของเรานะคะ และที่สำคัญก็คือข้อ 3 นะคะ คือการจ่ายค่าโฆษณานั้นนะต้องมีเอกสารหลักฐานที่ถูกต้องแล้วก็ครบถ้วน และที่สำคัญคือจะต้องมีชื่อบริษัทเราที่ถูกต้องอยู่ในเอกสารหลักฐานนั้นด้วยนะคะสำหรับอีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มหรือตัว VAT นั่นเองนะคะ ซึ่งในส่วนนี้ค่ะตามหลักแล้วเนี่ย Facebook หรือ Google อะค่ะเขามีหน้าที่จะต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มให้กับกรมสรรพากรในประเทศไทยนะคะ แต่ว่าเนื่องด้วยปัญหากฎหมายนะคะ ที่มันยังไม่ครอบคลุมไปถึงการจ่ายชำระค่าสินค้าหรือบริการที่อยู่ในต่างประเทศแบบนี้ค่ะ กรมสรรพากรก็เลยกำหนดให้คนที่จ่ายเงินค่าโฆษณา ก็คือคนที่จ่ายเงินให้กับทาง Facebook หรือ Google อะค่ะ เป็นคนที่นำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มแทนนะคะ ให้กับกรมสรรพากรค่ะ โดยเรานะคะคนที่จ่ายค่าโฆษณา Facebook เนี่ยเราจะต้องกรอกแบบภพ36 ค่ะ โดยหักนะคะภาษี 7% ของค่าโฆษณานะคะ แล้วก็นำส่งให้กรมสรรพากรนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเราอะจ่ายค่าโฆษณา 10,000 บาทนะคะ ให้เราเอา 7% เข้าไปคูณค่ะ 10,000 บาทคูณ 7% ก็เท่ากับ 700 บาทนะคะ เราก็เอา 700 บาทค่ะไปกรอกในแบบภพ36 นะคะ แล้วก็นำแบบภพ36 เนี่ยไปยื่นให้กับกรมสรรพากรนะคะ ภายในวันที่ 7 ของเดือนถัดไปนะคะ ซึ่งตรงนี้เองอะค่ะ หลังจากที่เรานำส่งแบบภพ36 แล้วเนี่ยค่ะ เราก็จะได้ใบเสร็จมาจากทางกรมสรรพากรนะคะ ซึ่งใบเสร็จตัวนี้ค่ะ เราสามารถนำไปลงรายงานภาษีซื้อนะคะ ซึ่งพอเราไปลงรายงานภาษีซื้อเสร็จปั๊บเนี่ย มันจะไปหักลดหย่อนกับภาษีขายที่เราจะต้องนำส่งสรรพากรทุกเดือนค่ะ ดังนั้นนะคะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังแล้วก็จำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ก็คือพวกเราคนที่จ่ายค่าโฆษณาให้กับ Facebook หรือ Google นะคะ อย่าลืมยื่นแบบภพ36 นะคะ ภายในวันที่ 7 ของเดือนถัดไป ส่งให้กรมสรรพากรนะคะ ถ้าเราทำครบถ้วนแบบนี้แล้วเนี่ย เราก็จะสามารถลงค่าใช้จ่ายนะคะ เป็นแสนเป็นล้านที่เราจ่ายให้กับ Facebook Google อะค่ะ เป็นค่าใช้จ่ายของกิจการเราได้ แล้วก็สามารถลดหย่อนภาษีได้นะคะ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจ AccountBiz Consult ของเราด้วยนะคะ